มาดูโปรโมชั่นเน็ตแบบลับๆของทางค่าย ทรู ในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นโปรลับเฉพาะบางเบอร์ครับ คุณผู้ชมจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นนี้เนี่ยก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมมีข้อความเด้งเข้ามาในเบอร์ของเรานะครับ ส่วนของใครที่ไม่มีข้อความเด้งเข้ามาเนี่ยก็จะต้องลองกดรหัสดูก่อนนะครับ ว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ถ้าไม่ได้รับสิทธิ์ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรอกันต่อไปนะครับสำหรับโปรโมชั่นลับๆตัวหนึ่งครับเป็นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วเนี่ยราคาอยู่ที่ 50 บาทนะครับ แล้วก็ใช้งานได้นาน 30 วันกันเต็มๆครับ50 บาทนี้ยังไม่รวมภาษีนะครับ ถ้าไปรวมภาษีก็อยู่ที่ประมาณ 55 บาทนะครับ แล้วก็เป็นตัวเน็ตไม่อั้นด้วยนะครับ แต่ไม่มีโทรฟรีนะครับ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะครับ เราเอามาทำเป็นเน็ตสำรองได้นะครับ เรารับสิทธิ์ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวโอกาสข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะส่งมาให้เราต่อเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรารับสิทธิ์ในครั้งนี้แล้วนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube ของบาจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เพราะว่าเทปนี้เนี่ยเราออกอากาศสดๆหลักๆกับทางช่อง YouTube ของบาจอมเน็ตซิม และก็ช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกันด้วยนะครับ ไม่กดติดตามก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับได้หมดเลยนะครับ หรือจะเป็นการฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์ครับ 0993154905 นะครับ เบอร์หมาย ข่าวงานบุญงานวัดงานมัสยิด งานการกุศลต่างๆเนี่ยอันนี้คือคุณผู้ชมสามารถที่จะฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับ 0993154905 จะเป็นการลงโฆษณาก็ได้นะครับ 30 เทป 1,000 บาท หรือจะเป็นการแบ่งเป็นเทปเทปละ 100 บาทก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับการร่วมกันดูแลคุณผู้ชมนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นดังที่ว่ากันไปนะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นของ ทรู ในระบบเติมเงินนะครับ แล้วก็เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวครับ คุณผู้ชมจะได้รับสิทธิ์ก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมมีข้อความส่งเข้ามาหาเบอร์ของคุณผู้ชมนะครับ ถ้าของใครที่เบอร์ไม่มีข้อความเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองกดรหัสดูก่อนนะครับ ว่ามันจะได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนท่านที่ได้แล้วก็ถือว่าโชคดีของท่านนะครับ ที่ได้โปรโมชั่นเน็ตแบบพิเศษนะครับ ขอซูมครับ นี่ครับ โปรโมชั่นพิเศษตัวนี้มันจะเป็นสิทธิพิเศษเฉพาะคุณนะครับ เฉพาะบางเบอร์เท่านั้นที่เขาจะส่งข้อความเข้ามาหา ที่เขาจะส่งข้อความเข้ามาหาเรานะครับ ทางเบอร์มือถือของเรานะครับ ในระบบทรูระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับ แล้วก็แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เขาบอกว่าสมัครแพ็กเกจเน็ตไม่อั้นมาลดสปีดมาลดความเร็วครับ ที่ความเร็ว 4 เมกะบิต per sec นะครับ คุณผู้ชมเห็นว่า จะสังเกตได้ชัดๆนะครับ ว่าอันไหนคือเน็ตไม่อั้น อันไหนคือเน็ตจำกัดนะครับ ถ้าเน็ตจำกัดเนี่ยมันจะมี GB ต่อท้ายครับนะครับ นอกจากความเร็วแล้วมันจะมี GB ต่อท้าย นั่นคือ เน็ตจำกัดการใช้งานนะครับ แต่อันเนี้ยมันไม่มี GB ต่อท้ายครับ เห็นไหมคุณผู้ชมดูข้อความทั้งหมดเลยก็ได้ครับ ไม่มี GB ต่อท้ายนะครับ ว่ากี่ GB ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเน็ตไม่อั้นมาลดสปีดมาลดความเร็วนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 4 เมกะบิต per sec ครับ เขาบอกว่าใช้งานได้นาน 30 วันนะครับ คุณผู้ชม 30 วันคุณผู้ชมดูไม่ผิดนะครับ แล้วก็ราคาเพียงแค่ 50 บาท 50 บาทเนี่ยยังไม่รวมภาษีนะครับ ถ้ารวมภาษีก็อยู่ที่ประมาณ 55 บาทครับ นะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เอาเป็นเน็ตสำรองไว้คุณผู้ชม เพราะว่าจริงๆแล้วจากที่เราใช้กันมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นตัว 4 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเนี่ยณตอนนั้นที่เราใช้กันอยู่เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะอยู่ที่ 150 บาทครับ 30 วันนะครับ แต่อันเนี้ยเพียงแค่ 50 บาทครับรวมภาษีก็เป็น 55 บาทนะครับเต็มที่แล้วคือ 55 บาทคุณผู้ชม ถ้าต้องการนะครับก็กดรหัสดอกจัน888 ดอกจัน20 สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ คนที่ได้รับข้อความมาคุณดูดีๆนะครับว่าเขาให้คุณสมัครภายในถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ อันเนี้ยผมได้รับข้อความมาเนี่ยก็จะหมดเขตสมัครก็คือ 18 มีนาคม 2568 นี้นะครับ เราบันทึกเทปวันนี้ก็คือวันที่ 15 มีนาคม 2568 นะครับเขาบอกว่ากดรับสิทธิ์ได้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็ถูกต้องแล้วครับ ในรอบของเดือนมีนาคมเนี่ยเขาให้สิทธิ์เรานะครับ ส่วนเดือนหน้าเนี่ยนะครับเขาจะให้สิทธิ์เราหรือไม่เนี่ยเราค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับสำหรับในส่วนของโปรโมชั่น พิเศษแบบลับๆตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมถ้าได้รับข้อความแบบนี้คุณผู้ชมก็กดสมัครไว้นะครับ เพื่อรับสิทธิ์เอาไว้ครับเขามอบสิทธิ์ให้กับเราเนี่ยเราก็กดรับสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับ เงินแค่ 55 บาทครับคุณผู้ชมรวมภาษีแล้วก็ประมาณ 55 บาทนะครับเอาไว้ก่อนครับกดรับไว้ก่อนมันเป็นเน็ตสำรองไว้ได้ครับคุณผู้ชม นะครับ เน็ตสำรองไว้นะครับเขาให้สิทธิพิเศษของเรามาเนี่ยเราก็กดรับไว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะกดรับไว้ด้วยนะครับสำหรับสิทธิพิเศษนี้ครับ กดรหัสในการสมัครดอกจัน888 ดอกจัน20 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะกดสมัครกันได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ สาขามะนังโทร 082 649 9917 นะครับ หรือจะเป็นการติดต่อผ่านไลน์ครับ add ไลน์ ID กันได้ที่ sarawut computer นะครับ หรือจะเป็นการเอาเบอร์โทร 0826499917 เนี่ยมา add เป็นไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับการติดต่อผ่านไลน์ก็ติดต่อกันได้เลยจะเป็น Facebook ก็ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลดูที่เป็นของ 074 สาขามะนังนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของโปรโมชั่นอื่นเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับทรูในระบบเติมเงินอันนี้ก็คือเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยสมัครได้เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ความเร็ว 10 เมกะบิต per sec ครับไม่งั้นมัน speed มาลดความเร็วแต่เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับราคารวมภาษีแล้วก็อยู่ที่ 482 บาทนะครับก็กดรหัสดอกจัน900 ดอกจัน8563 ดอกจัน17907808 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มันเป็นเน็ตไม่อั้นลด speed เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ 20 เมกะบิต per sec เลยครับราคา 509 บาทนะครับราคาจะเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับรหัสในการกดสมัครกดดอกจัน900 ดอกจัน8552 ดอกจัน17907808 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับปัจจุบันนี้ยังสมัครได้อยู่สำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับได้ทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยนะครับขอเป็นทรูในระบบเติมเงินครับ 20 เมกะบิต per sec นะครับเพราะว่าเทปนี้เนี่ยเราก็คือตัวนี้นะครับฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับกด ติดตามทางช่อง YouTube ของหมาจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับทิ้งท้ายตรงนี้นะครับกับโปรโมชั่นตอนนี้ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือโปรโมชั่นตัวเนี้ยมันจะเป็นโปรโมชั่นเน็ตที่มัน เฉพาะบางเบอร์เท่านั้นนะครับซึ่ง คุณผู้ชมจะได้โปรโมชั่นนี้นะครับก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมมีข้อความเข้ามาหาเรานะครับใครที่ข้อความไม่เข้ามาหาเราก็ลองกดรหัสดูก่อนนะครับว่าได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ต้องรอในรอบต่อไปนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตอนนี้เป็นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดมาลดความเร็วนะครับเราจะดูยังไงว่าเป็นตัวเน็ตไม่ลดสปีดหรือเน็ตลดสปีดก็คือถ้ามันไม่มี GB เข้ามากำกับเนี่ยก็คือเน็ตไม่ลดสปีดนะครับแต่ถ้ามี GB เข้ามากำกับนั่นคือลดสปีดนะครับแค่นั้นเองในการดูนะครับเราบอกกันไปหลายๆเทปนะครับวิธีการดูว่าอันไหนคือเน็ตไม่อั้นอันไหนคือเน็ตจำกัดนะครับอายุการใช้งานเพียงแค่30วันนะครับนาน30วันครับคุณผู้ชมไม่ใช่อายุนะครับนาน30วันเต็มๆครับแล้วก็ราคานี้อยู่ที่50บาทนะครับ50บาทเนี่ยถ้ารวมภาษีก็คือ55บาทครับรหัสในการกดสมัครก็คือดอกจัน888ดอกจัน20สี่เหลี่ยมและโทรออกซึ่งอันเนี้ยเราจะได้รับข้อความนี้มานะครับแล้วก็ต้องดูนะครับว่ารอบในการสมัครนั้นเนี่ยมันหมดเขตวันที่เท่าไหร่นะครับอันนี้คือหมดเขตในการสมัคร30ไม่ใช่สิหมดเขตในการสมัครก็คือ18มีนาคม2568นี้นะครับได้รับสิทธิ์เพียงแค่1ครั้งนะครับของในรอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับว่าเราจะได้สิทธิ์ตัวนี้อีกหรือไม่นะครับถ้าเขาให้สิทธิ์มาเรารับสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสข้างหน้าเนี่ยก็จะได้รับสิทธิพิเศษดีๆอีกเยอะแยะมากมายที่เขาจะส่งมาให้กับเราทางข้อความและเราค่อยดูนะครับ เจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ